สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Abyss of Fire เป็นเกมแจกฟรีใน Steam ก็เนื้อหาก็คือมันจะมีแม่มดมาแช่แข็งทั้งประเทศหรือเมืองเนี่ยแหละนะเราก็จะไปล้างคำสาปแม่มดกัน ทีนี้ผมลองเข้าไปเล่นแล้ว ยังไม่ได้เข้าไปถึงตัวเกมหรอกแค่ cutscene แรกเนี่ย คือมันเร็วมากผมแปลไม่ทัน แต่ว่าผมใช้ใช้วิชามารในการแปลแล้วกันนะ โอเคนี่เลยกดพัก เฮลิโอเป็นจักรวรรดิที่ควบคุมพลังแห่งไฟ โดยพวกขุนนางในเมืองเออในเมืองเนี่ยเรียกเมืองแล้วกันเนาะเฮลิโอเนี่ย ก็จะได้รับคำอวยพรจากภูตแห่งไฟ โดยพวกขุนนางก็จะปกครองจักรวรรดิอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีในเมืองเนี่ยในจักรวรรดิเนี่ยมันจะมีปีศาจที่มีพลังน้ำแข็งแล้วก็มนุษย์ที่มีพลังไฟอาศัยอยู่ใช้ชีวิตอยู่ ยังไงก็ตาม เนื่องจากไอ้เมืองเนี่ยได้รับคำอวยพรจากภูตแห่งไฟใช่ไหมทำให้ปีศาจที่มันใช้พลังน้ำแข็งเนี่ยอ่อนแรงแล้วก็พวกปีศาจถูกเหยียดเพราะว่าเป็นใช้พลังน้ำแข็งไง เลสิตนั่นเองเพราะฉะนั้นพวกปีศาจจึงได้หนีออกไปอาศัยอยู่ห่างไกลจากเมืองนี้ หลบเลี่ยงผู้คน หลบเลี่ยงมนุษย์ ยังไงก็ตามมนุษย์ที่ไม่ได้พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ ก็เริ่มก่อไฟแล้วก็ไปไล่ทำลายเผาบ้านพวกปีศาจเพราะว่าเอ่อมีความเกลียดชังของคือมนุษย์เกลียดอะไรเอาง่ายๆไปหาเรื่องชาวบ้านเขานี่ปีศาจเขาอยู่ของเขาดีๆเป็นระเบิดชาวบ้านทิ้งหมดเลย คนนี่มันเลวจริงๆคนจากเฮลิโอเนี่ยคือคนเนี่ยทั้งๆที่จะช่วยปีศาจได้ใช่ไหมเออไม่อะเอาไฟไปทำลายบ้านเขาแทนที่จะช่วยพวกปีศาจด้วยกัน และด้วยไฟนี้แหละ ครอบครัวที่แสนสำคัญของคิโอเน่คิโอเน่ก็ถูกไฟเผาเหลือแต่เถ้าถ่านเนี่ยกลายเป็นเถ้าถ่านคิโอเน่นั้นไม่สามารถเก็บความโกรธนี้ที่มีต่อจักรวรรดิไว้ได้ เธอก็เลยถูกความมืดกลืนกิน จากนั้นไม่นานคิโอเน่ก็ ไปถล่มไอ้ตัวนี้เลยพระราชวังด้วยพลังของน้ำแข็ง พระราชานั้นก็ได้เผชิญหน้ากับคิโอเน่เพื่อปกป้องลูกสาวของเขา ไลล่า มึงไปหาเรื่องเขาก่อน ไลล่านั้นได้ดูแต่ได้แต่ดูพ่อตัวเองเนี่ยที่เป็นราชาใช่ไหมเดินจากไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ไม่นะพ่อ
일어나!
ตื่นได้ละ
드디어 깼구나. 정신이 좀 들어?
ตื่นได้ละได้สติหรือยัง
내 이름은 플라라.네 이 름은 뭐 야?
ฉันชื่อว่าฟาราล่าเธอชื่ออะไรเหรอ
이름이 라일라구나. 근데 왜 이런 곳에 있어?
เธอชื่อลีล่าอย่างนั้นเหรอทำไมมาอยู่นี่ล่ะ
뭐? 빨리 왕궁으로 돌아가야 한다고?
อะไรนะเธอบอกว่าอยากกลับไปที่พระราชวังเหรอ
음, 그런 거라면 플라라가 도와줄게.
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองแล้วกันนะ
지금 왕궁에 있는 녀석 때문에 혼자선 못 갈 거야.
ฉันไปคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
그리고 사악한 냉 기 때문에 불편했거든.
ปล่อยให้เธอไปคนเดียวไม่ได้หรอก เพราะว่าเธอคงไม่สบายแน่ถ้าเจอแบบไอเย็นของพวกปีศาจแบบนี้
너한텐 나의 기운 도 느껴지는 것 같 고.
แต่ว่าฉันสัมผัสพลังจากในตัวเธอได้นะ
내가 너를 도와줄게. 같이 가자, 라일라.
ฉันจะช่วยเธอเองไลล่ามาด้วยกันสิ
내가 아는 길이 있어. 이쪽이야.
ตามมาทางนี้เลย โอเคนะครับก็สรุปเรื่องสั้นๆเลยก็คือ เอ่อ มีเมืองเมืองหนึ่ง เฮลิโอ มีคนกับปีศาจอาศัยอยู่คนใช้พลังไฟปีศาจใช้น้ำแข็งแต่เมืองเฮลิโอเนี่ยมันมีภูตไฟเป็นคนแบบ มันได้รับคำอวยพรไง ให้ให้พรเออ เป็นเอาเมืองเอาง่ายๆเฮลิโอมันคือเมืองไฟเมืองแห่งไฟ เพราะฉะนั้นพวกปีศาจก็เลยถูกรังเกียจถูกเหยียด ไอตัวปีศาจนี่ก็เออมึงเกลียดกูกูไม่อยู่ก็ได้กูไปอยู่ตรงอื่นไกลๆแต่คนแม่งไม่เลิกลาไงก็ไป ไปเผาบ้านปีศาจหมด พอ ไปเผาบ้านแล้วคือไอตัว คิโอเน่เนี่ย ก็คือน่าจะเป็นพวกปีศาจแหละแต่ว่า ถูก ไฟเผาใช่ไหมทั้งบ้านครอบครัวตายหาหมดเลยก็เลยแค้นแค้นปุ๊บโดนความมืดกลืนกินแล้วก็เลยกลับมาที่นี่ มาที่เมืองแล้วก็สู้กับพระราชาฆ่าทิ้งทั้งหมดระเบิดพระราชวังด้วยน้ำแข็งแข็งแช่แข็งให้หมด สรุปคือ คนหาเรื่องแกว่งเท้าหาเสี้ยนอยู่ดีๆก็ไม่อยู่ดีๆไม่ว่าดีหาตีนเข้าตัว โอเค ส่วนเราก็เป็นลูกของพระราชาเนาะ ลูกสาว ก็ กูไม่รู้จะเชียร์ใครดีวะ ชิปเพื่อวิ่ง โอเค
이 근처에 녀석들이 있어.달려 가서 혼 수를 내주자.
มันมีคนแถวเนี้ย ไปกระทืบมันดีกว่า เฮ้ย ไอตัวพูดเที่ยนี่ กูดูว่ามึงไม่กูไม่น่าไม่น่าใช่คนดีว่ะตัวกูเนี่ย ตอนแรกกูนึกว่ากูจะมาล้างคำสาปแบบ
이 녀석한테서 사악한 온기가 느 껴져.
ฉันสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายของมัน
겁먹지 마, 라일라.
อย่าไปกลัวไปไลล่า
넌 할 수 있어.
เธอทำได้แน่นอน อ่า เดินไปใกล้ๆ
왕궁에 가기 위해선 녀 석들을 전부 해치워야 해.
กดคลิกซ้ายเพื่อโจมตี ถ้าจะไปพระราชวังแล้วก็ต้องฆ่าพวกมันให้หมด เดี๋ยวมึงเป็นภูตไฟที่มึง โอ๊ะ นี่ไง Basic Attack มึงเป็นภูตไทยทุย ภูตไฟที่แบบเลวครับ โอ๊ะ
점점 추워지고 있어. 저 앞에도 녀석들이 있어.
มัน มันเริ่มหนาวมากขึ้นแล้ว สงสัยมีพวกมันเยอะกว่านี้แน่เลย แบบตรงนั้นมีอีกแน่ คือมึงเป็นภูตไฟที่แบบเอะอะฆ่าก่อน ไม่คุยกันก่อนวะ กูดูไงกูเป็นคนเลวแน่เลย เออแดดได้ด้วยเว้ย เอ่อเมาส์กลางเพื่อล็อก ไหนวะ อ๋อ โอเค คลิก กด R เพื่อใช้ skill โอ้ย กด R shift แล้วโจมตีเพื่อ rush attack ตีไปวิ่งไป คลิกขวาเพื่อกัน แล้วก็สามารถเอาโล่กระแทกได้ด้วยการคลิกขวาคลิกซ้าย โอเค โอเค กูเห็นแล้ว คลิกขวาเพื่อกัน โอ้โล่ ระบบล็อกเชี่ยมากเลย เออ โอ้กูตายก่อนแน่เลยมาถึงนะ โอ้ย เพื่อนเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว นี่แน่ คลิกขวาเพื่อการ์ดแพรี่เหรอดูดิ เอ้ย อ่ะ เออเฮือตายเลยไลล่ากู นอนกองเลย แล้วเราก็จบ happy end นะ เพราะว่าแม่มดก็สามารถอยู่อย่างมีความสุขต่อไปได้ล้างแค้นสำเร็จ ไอ้สัส ยากเนี่ย ยากนะเนี่ย มานี่ดิ มา เฮ้ย parry เฮ้ย ตั้ม หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าไม่ล็อกดีกว่า โอ๊ย โอ้โหมันอะไรมันแรงจังวะ ดิ โอ๊ย เฮ้ยกูเห็นแล้ว อันนี้กูเห็นแล้วอือฮะ อืมมานี่ดิมามา โอ้โหเอากันก็ไม่อยู่อ่ะ ตายแบบ slow motion มาใหม่ดิโอ้ยวิ่งแบบอืดคืออะไรเนี่ย slow motion มัน bug นี่เองไอสัตว์กูรู้แล้ว เพราะว่าเราตายเมื่อกี้มัน slow ไงเรากดค้างแล้วแม่ง slow นี่เขาเรียกว่าพลัง ล็อกอัพ อด เฮ้ยอย่ามาขัดดิเดี๋ยวก็หาย bug เอ้ยไปต่อแล้วก็ต่อ ตั้ม หาย bug แล้วเวน โอ๊ย เออโอ๊ยทำไมมัน ไม่โดนวะ โอ้ยแรงอ๋อสีแดงคือตีแรงมากใช่ไหม
수고했어, 라일라.이쪽 이야.
ยอดเยี่ยมไปเลยไลล่าตามฉันมาเลย กูจะตายแล้ว อ่าฮะก็มีคลิกซ้ายคลิกขวา โลกกระแทก แล้วก็อะไรวะ ชิปแดด ชิปตีอ๋อจิ้มมานะ อ๋อ
벌써 여기까지 땅이 꽁꽁 얼어버렸네.
แถวนี้นี่พื้นแข็งหมดเลย โอ้โหเลือด
왕궁까지 얼마 안 남았어.
อืม
좀 더 힘내.
ไม่มีเวลาแล้วต้องรีบไปที่พระราชวัง โอ้ย จ้า เฮ้ยจะหลบก่อน ไม่ต้องแพรรี่หรอกเสียเวลา ตั้มนี่หลบก่อน หลบง่ายกว่าเยอะ นี่แพรรี่จับ จับ จับ ตั้มหลบ ติ๊กโก ตั้มตายคู่ นี่โอ๊ะแพรรี่ยากจังวะ โอ้ยจะ กันจริงจัง เอาลูกกระแทกนี่แน่ร้อย อืม วิ่งเร็วกว่านี้ดิ นี่วิ่งเร็วแล้วเหรอไลล่า ตายแล้ว โอ้โหมากันกี่ตัววะเนี่ย
여기가 녀석들의 거처인 것 같 아.
ฉันคิดว่าพวกมันอยู่ที่แหละนะ
무척 기분 나쁜 곳이 네.
ที่นี่ดูไม่ได้เลย นี่แพรรี่โชว์หนึ่ง สอง สามสี่ แล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งหลบมาปุ๊บจิ้ม โอ้ย แบบนี้นี่เนี่ยจึ๊บ อ่า เอาลูกกระแทก โอ้ย เอาลูกกระแทกแล้วก็อ่า โอ้ย มาดิมาดิเออเอา แพรรี่ยากจัง อืมมีทางซ้ายทางขวาด้วยต่างกันยังไงวะ โอ้โห
이 녀석들이 마지막이야.
พวกนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วชุดสุดท้ายแล้ว ปรับปรับ โลกกระแทก โอ้ยอ๋อถ้าเป็นโลกเอ้ยถ้ามันเป็นวงแดงน่าจะกันไม่ได้มั้ง เพราะว่าเรา โอ้เนี่ยจริงด้วยกันไม่ได้ อืมดีนะที่เราหลบได้ อืม อืม ปราบฝ่าขึ้นเลย อืมสตัน ก็หลบได้
잘했어. 곧 왕궁 입구 야.
เยี่ยมมากเลย
어서 가자.
นั่นไงทางเข้าพระราชวังไปกันเถอะ โอ้ไลล่า ไหนวะ อืมพ่อตายไปแล้ว แต่ว่า ไปก็ได้วะ มึงก็ล้างแค้นกันไปกันมานี่ใช่ไหม เป้าหมายคือมึงมาที่นี่ทำไมไลล่าพ่ออุตส่าห์ สู้ไว้ให้มึงหนีรอดไปได้แล้วมึงกลับมาทำไม ไอ้สัตว์ความรู้สึกนี้
복도 끝에 누군가가 있어.
มีใครอยู่ตรงสุดทางเดินนั่นน่ะห้องโถงอ่ะ
지금까 지 상대해온 녀석들이랑 은 비교 가 안 되는 사 악한 동 기야.
มันความรู้สึกนี้มัน หนาวเย็นแบบนี้มันต้องเป็นคนที่
라일 라,
เก่งกว่าที่เราเคยสู้มาแน่นอน
준비됐 어?
ไลล่าพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว
그럼 출발하자.
งั้นไปกันเถอะ กูจะไม่แปลกใจเลยถ้าไอ้ไฟเฮี้ยนี่แม่งเป็นลาดบอส เอาเดี๋ยวมึงพึ่งพุ่งไปทางนู้นกลับมาดูตรงนี้ละ คอมพิวเตอร์ โอ้โห เราคุยกันได้ไหม ไอ้แม่มด เธอเป็นคน ที่ชิบหายแล้วแป๊บนึง แปลไม่ทันแน่เพราะงั้นต้องขอพักไว้ก่อน คือร่างกายเนี่ยมันต้องพลังเอ่อต้องการพลังให้ครบ เธอคือเศษเสี้ยวที่หายไปใช่ไหม คือมันต้องเอาเราเอาเราไปเป็นพลังสุดท้ายที่มันขาดไปอ่ะ พลังที่เธอมี เอามาให้ฉันซะ ฮะ เอาเลยเหรอ คิโอเน่ราชาเอ้ยช่วยราชินีแห่งปีศาจน้ำแข็ง เอาชนะ ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยครับ ดิโอ้ จับจับจับ เอ๊ดูทรงไม่ค่อยดี อะไรวะ อ๋อพื้น ตั้ม ก็หลบไปก่อน อืมมึงดูกระจอกกระจอกไงไม่รู้อ่ะ เจาะเจาะ ตั้ม ปึ๊บ โอ้ยพื้นไหลได้ด้วยเหรอโอเคเอาเรื่องว่ะ จึบจึบจึบโอ้ย โอ้ยย่อยอเอาโลกกระแทกทีนึง จึบ ปัง บอกเลยว่ามอนตัวแรกเก่งกว่ามึงเยอะ กูเดินวนๆก็ชนะเลยเด็ก อ่า อ่าแล้วก็เอาโล่กระแทกครับแล้วก็เดิน รีเซ็ต จะทำได้แค่เนี้ย เอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ โอ้ โอ้มันติดตามเลยเว้ย เธอไล่เออเธอเป็นอมตะอยู่ไลล่าต้องทำลายอ๋อเทียนก่อน ไม่น่าใช่เทียนว่ะนิดนึงนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เสาไม่ใช่เสามันไม่ใช่เทียนอ่ะผลึกแล้วกันนะ ในในซับมันบอกให้ทำลายเทียนเออ นอนกองเลย ได้ทำลายเทียนก่อนเลยได้ไหม โอ้ยเอามาเอาเลยอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ โลกกระแทกทีหนึ่งเพื่อสตันโอ้ยย้อนหลบก่อน ตั้ม โลกกลางไว้ โลกกระแทกหนึ่งที อาซ้ำ จิ้ม หลบโลกกระแทก อ่า โอเคน่าจะใกล้ถึงเฟสสองแล้วมั้งเออ จึบจึบจึบ จึบ ไอยา โอ้ยไอ้โลกโอ้ยกันดิเออ โอ้ยยายายาขอวิ่งก่อน เฮ้ยเดี๋ยวดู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  ปุ๊บ โอเค มาต่อ โอ้ ตั้ม อันนี้โลกระแทก แล้วก็เดิน แค่เนี้ยสามพิษโอ้ยเบา หลบได้ ไปจ้า ลูกกระแทกตันหนึ่งที แล้วก็ ซ้ำ ปึ๊บหลบก่อนหลบก่อนปุ๊บปั๊บ ตาย ไอล่า จบแล้ว จากค่ายไฟไฟ โอ้ concept art หรือ fan art น่าจะน่าจะเป็น concept art เดี๋ยว อืม อ่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมเอ่อ ไฟไฟ Abyss อะไรสักอย่างโอ้ fan art เยอะว่ะ อืม เอาเป็นว่ามันก็เป็นเกมสั้นๆที่โอเคดีนะผม <laughs> แอคชั่นก็โอเคอยู่แต่ตัวเนื้อเรื่องนี่มันขาดตอนสรุปไปหน่อยคือเราฆ่าปุ๊บแล้วจบเลยไม่มีเนื้อเรื่องพูดไม่พูดที่อะไรเลย ฆ่าปุ๊บตายเลยจบตัดจบ cutscene เลย กลับมาหน้าเมนูแล้ว คือถ้ามันจะมีแบบเออ cutscene ให้ตอนท้ายสักหน่อยก็ยังดีแบบ เออจบแล้วไลล่าก็แก้ล้างคำสาปเพื่ออะไรให้มันแบบดีกว่านี้ได้แบบไม่ใช่มึงแบบฆ่าเสร็จเออไลล่าตัดจบปุ๊บจบเลย งั้นผมก็เอาบ้าง